สบายดีทุกคนวันนี้เราจะพาไปเบิงวิธีเฮดพาสปอร์ตขั้นตอนมีแนวใดแนวนั้นเดี๋ยวจะพาไปเบิงหนึ่งคำห้องขอหนังสือผ่านเดียนหัวไม่ซึ่งแบบฟอร์มตัวนี้สามารถดาว์โหลดแต่ใน Google พิมพ์เข้าไปคำว่าดาวน์โหลดแบบฟอร์มพาสปอร์ตจะขึ้นมาใน Google แล้วคลิกเข้าไปดาวน์โหดลดหลังจากนั้นไปประกอบเอกสารคือติดคู่4คูณห โดยใช้เสื้อสูทพื้นหลังหูเป็นสีขาวและก o อปี้บัตรประจำตัวติดใส่ในซองบ็อกที่ไปกํกำหนดไว้ในนาแบบฟอร์มเอกสารหลังจากประกอบแบบฟอร์มแล้วๆให้นำเอกสารไปเส้นในบ้านและจํากาโดยสังเกตหูที่ติดในเอกสารต้องมีการประทับโดยเอกสารที่ถือไปนั่นต้องมี 1. สมโนโครวัวสบัดแท้และวก็ปีส้สูตรไม้พย,ายามัมโตสบัดแท้และวก็ปี้สูตรหลังจากนั้นให้นำเอกสารทั้งเบิตไปทีกระทรวงการต่างประเทศประจำแข่งทีตนเองนันยูแล้วเขาย่างเข้าไปวางประตูบนสายมือจะมีพนันกงานกวดหับเอกสารก่อนยืนเอกสารหลังจากพึ่งปวดเอกสารแล้วแล้วมันจะแจ้งวันนัดับสัมภาษณ์ก็คือ หนึ่งอาทิตย์หลังจากที่เราไปยื่นเอกสารแต่ในนี่ข้าพเจ้าต้องการสัมผัสมือน,นั้นด้วยโด้วยตงใจเงินเพิ่มเลยสัมผัสในมือน,นั้นด้วยส่วนการสัมผัสกับบุตรมีเพียงแต่ถ่ายหูและการสแกนลายนิ้วมือรวมค่าเสาียจทางหัดรเหล่านั้นถืออยู่ประมาณ7จ็ดแสนห้าสิบพันีดส่วนหนังสือเดินทางจะได้หับเอกสารประมาณเดือนเพิ่งหลังจากมือที่สัมผัสแล้ว ส่วนเวลาฮัรหนังสือผ่านแดนแล้วแต่แข็งที่ทานประจำอยู่เพราะวาะ่าระยะเวลาในการฮัรหนังสือจะบอกือกันอิงตามการเหตุเอกสารในแข้งนั้นรายรือหน่อยส่วนผู้ใดที่บริียเงินเพิ่มสามารถมาสัมผัสในมือที่เพิ่นนัดแจ้งฮับสัมผัสได้แต่ว่าในนี้ค่าเหตุเอกสารแบบ32นะจะถือยูซ4 0 0ี0 0กีบรวมค่าส,ส่งเอกสาร4 6 0 0 0 0กีบ ค่าเฮดพาสปอร์ตแบดพนะีบนาอีพาสปอร์ต6แสนกรีบรวมค่าส่งเอกสารถึกอยู่60บพันกรีบรวมเป็น6แสน60บพันกรีบ